ติดแบล็คลิสต์กู้ซื้อบ้านได้ แต่ต้องแก้ไขก่อน สถานะที่ 3 คือค้างเกิน 60 วัน หรือสถานะก่อนฟ้อง กรณียอดหนี้คงเหลือน้อยกว่า 3 เท่าของรายได้ หรือน้อยกว่า 3 เท่าของเงินเดือน ปิดบัญชีแล้วรอระยะเวลา 3 เดือน กรณียอดหนี้คงเหลือมากกว่า 3 เท่าของรายได้หรือ 3 เท่าของเงินเดือน สถานะปิดแล้วรอ 6 เดือน ก็สามารถยื่นกู้ซื้อบ้านได้ค่ะ สถานะที่ 4 คือสถานะทางกฎหมายคือมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นนะคะ เพื่อให้ลูกหนี้ชำระหนี้ปิดบัญชี หลังจากลูกหนี้ชำระหนี้ได้ครบแล้ว เก็บใบปิดหนี้ไว้ นับจากวันที่ปิดหนี้ไปเป็นระยะเวลา 1 ปี ก็สามารถกลับมากู้ซื้อบ้านได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ การติดแบล็คลิสต์ไม่ได้แย่เสมอไป มันทำให้เราเตรียมตัวในการกู้ซื้อบ้านได้ วางแผนการกู้ซื้อบ้านได้ คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คน ลองวางแผนการกู้ซื้อบ้านดูนะคะ
สนใจซื้อบ้านขายบ้านติดต่อนีอสังหาได้เลยนะคะ